วันนี้ผมจะมาท้ากินแซลมอนจานยักษ์กินหมด 20 นาทีกินฟรีไปเลย แต่ถ้ากินไม่หมดต้องจ่ายตามราคาเต็ม ทั้งหมดนี้หนัก 3.5 กิโล มาดูกันว่าเราจะพิชิตได้ไหม ซึ่ง challenge นี้แข่งที่ร้านก็ได้ หรือสั่งมาแข่งที่บ้านก็ได้ ถ้าแข่งที่บ้านก็ต้องไลฟ์สดไปด้วย 20 นาทีห้ามสะดุดเด็ดขาด เพราะถ้าไลฟ์สะดุดถือว่าปรับแพ้เลย ตอนนี้เพิ่งเริ่มได้ไม่นานก็ยังกินได้เยอะ เพิ่มรสชาติแซลมอนด้วยการใส่พริกป่นลงไปจะได้กินได้เยอะขึ้น เป็นการเพิ่มรสชาติให้เรากินได้ต่อเนื่อง กินกับแซลมอนสดๆได้รสชาติมากแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะมันจะครบ 20 นาทีอยู่แล้วแต่เรายังกินไม่ถึงไหนสักทีทำให้เราต้องมาเร่งในช่วง 5 นาทีสุดท้ายเพราะเรามัวแต่ enjoy eating มากไปหน่อย และในนาทีที่18เราก็ได้ค้นพบความจริงว่าเราน่าจะกินต่อไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้แน่น ความฝันว่า เสียเงิน900ก็ต้องมากถึงแม้ต้องเสียเงินแต่เราก็ปลอบใจให้แซลมอนมากินต่อได้แล้วจับหน้าแซลมอนให้ดูสวยหลอกน้องสาวแฟนว่าซื้อมาให้เป็นของขวัญหลอกให้น้องสาวแฟนกินของเหลือ กินเก่งก็ทำ challenge นี้ได้ที่ร้านอาหารซูชิบิ๊กซีสุขสวัสดิ์กินไม่หมดจริงไม่เสียเงินแบบเรา